สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 950 ลูกน้อยในอ้อมแขนข้างหนึ่ง ส่วนอ้อมแขนอีกข้างก็มีลี่เฟย จังหวะนี้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกเสมือนเขาเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก เสี่ยวเฟยเอ๋อเนียนเอ๋อเองก็โตแล้ว พวกเราเข้าพิธีวิวากันเถอะ ต้วนหลิงเทียนกล่าวบอกลี่เฟยเสียงอ่อน ตอนนี้ลี่เฟยยังไม่ได้แต่งงานกับเขาแต่อย่างไรจึงถือว่ายังเป็นเพียงคู่หมั้นของเขาเท่านั้น ลี่เฟยจะถือเป็นภรรยาเขาได้ก็ต่อเมื่อแต่งงานแล้วเท่านั้น ข้าอยากรอน้องหญิงเคอเอ๋อ อย่างไรก็ตามได้ยินคำถามนี้ลี่เฟยกลับตอบต้วนหลิงเทียนออกมาด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด ข้ากับน้องหญิงเคอเอ๋อตกลงกันแล้วว่าพวกเราจะเข้าพิธีวิวาเป็นเจ้าสาวของเจ้าพร้อมกัน แล้วข้าจะมีหน้ามาแต่งกับเจ้าอย่างสบายใจตอนนี้ได้อย่างไร ในเมื่อนางกับลูกถูกลัทธิบูชาไฟจับไปไว้ในภูมิภาคเบื้องบนแบบนี้ตัวเลวร้ายเจ้าสัญญากับข้าได้หรือไม่ว่าเจ้าจะไม่โกรธข้าเรื่องนี้ ทำไมเจ้าต้องรอให้ปวดใจด้วย ต้วนหลิงเทียนได้แต่เผยยิ้มคืนขมออกมา อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเห็นสายตาแน่วแน่ของลี่เฟยเขาก็ได้แต่โอนอ่อนตามนาง เอาล่ะ ข้าสัญญากับเจ้าแต่ถึงข้าจะไม่ได้เข้าพิธีวิวากับพวกเจ้าแต่ในใจข้าเห็นเจ้ากับเคอเอ๋อเป็นภรรยามานานแล้ว ลี่เฟยพอได้ฟังก็ไม่กล่าวอะไรออกมาอีกเพียงฝังหัวลงอ้อมอกต้วนหลิงเทียนดูดซาบช่วงเวลาอันอบอุ่นนี้ไว้อย่างหวงแหน ลี่เฟยยังกอดต้วนหลิงเทียนเอาไว้แน่นนักคล้ายหวาดกลัวว่าห้วงเวลาเหล่านี้อาจหายไปได้ทุกเวลา ตัวเลวร้าย เจ้าจะไปภูมิภาคเบื้องบนเมื่อไหร่หรือ ไม่ทราบผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่ ในที่สุดลี่เฟยก็กล่าวถามออกมาเสียงเบา อีกไม่นานแล้ว ลูกตาต้วนหลิงเทียนทอประกายวูบหนึ่งกล่าวตอบ เจ้าต้องพาน้องหญิงเคอเอ๋อพร้อมลูกกลับมานะ ลี่เฟยกล่าวตอบด้วยน้ำเสียงเสียใจ เสียดายนักที่ข้ามันไร้ประโยชน์มิอาจช่วยอะไรเจ้าได้เลย ยิ่งกล่าวน้ำเสียงลี่เฟยก็เต็มไปด้วยความโทษตัวเองใบหน้ายังเผยความละอายทั้งเสียใจออกมา เสี่ยวเฟยเอ๋อ เจ้าจะไร้ประโยชน์ได้อย่างไร คำพูดเหล่านี้ต่อไปอย่าได้กล่าวแล้ว หากไม่มีเจ้าไหนเลยข้าจะมีลูกชายน่ารักเช่นนี้ได้ ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวไปมาค่อยหันมองยังอ้อมแขนอีกข้าง แต่เขาพบว่าลูกชายตัวน้อยของเขาพลอยหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบ ยังหลับสนิทจนเสียงสนทนายังไม่อาจปลุกให้ตื่น ตลอด3 เดือนที่เจ้าไม่อยู่เนียนเอ๋อมองหาเจ้าทุกวันจนเมื่อเดือนที่แล้วยังเอาแต่ถามข้าว่าใช่เจ้าทิ้งเขาไปแล้วหรือไม่ แม้ข้าจะอธิบายให้ลูกฟังเท่าไหร่ แต่เนียนเอ๋อยังมักสะดุ้งตื่นยามหลับร้องเรียกหาท่านพ่อบ่อยๆลี่เฟยรู้สึกอิ่มเอมใจไม่น้อยเมื่อเห็นสายตาอ่อนโยนที่ต้วนหลิงเทียนใช้มองลูกชายตัวน้อยในอ้อมแขน แต่เดิมนางเป็นห่วงว่าลูกชายตัวน้อยอาจไม่เห็นต้วนหลิงเทียนเป็นพ่อและทั้งคู่ยากจะสนิทสนมกันได้ในเวลาอันสั้น แต่นางไม่คิดเลยว่าลูกน้อยจะสนิทสนมกับบิดาได้อย่างรวดเร็วแบบนี้ คงเป็นเพราะความผูกพันทางสายเลือดเป็นแน่แท้แม้ต้วนเนียนเทียนจะเจอต้วนหลิงเทียนได้ไม่ทันไรก็รู้สึกสนิทใจกับต้วนหลิงเทียนแล้ว เซี่ยวหลันกับองค์หญิงปี้เหยาใกล้กลับมาแล้ว ลี่เฟยมองกล่าวกับต้วนหลิงเทียน ข้าได้ยินท่านพ่อบอกแล้ว ต้วนหลิงเทียนพยักหน้า ลี่เฟยอิงหัวแนบกายต้วนหลิงเทียนอีกครั้งค่อยกล่าวตัวเลวร้าย ข้ารู้ว่าเจ้ามิมีอารมณ์ยอมรับสตรีคนอื่นเข้ามาในชีวิตหากแต่เซี่ยวหลันกับปี้เหยานั้นแตกต่างกันตั้งแต่ข้ามาอยู่ตำหนักเมคาครามข้าเห็นพวกนางดูแลท่านแม่ราวกับเป็นแม่ของพวกนางข้ารู้ดีว่าที่พวกนางทำทั้งหมดนี้เพราะเจ้า เมื่อเคอเอ๋อกลับมา เจ้าก็ยอมรับพวกนางเถอะข้าไม่คิดคัดค้านอะไร มิคาดลี่เฟยกลับเป็นผู้กล่าวเรื่องนี้ออกมาก่อน ราวกับนางไม่คิดอิจฉาหรือไม่พอใจอะไรเลย แน่นอนหากให้กล่าวว่าในใจนางไม่คิดอิจฉาหรือขัดข้องอะไรเลยก็คงเป็นการโกหก อย่างไรก็ตามลี่เฟยเป็นสตรีที่เข้าใจเรื่องราวได้ชัดเจน นางรู้ดีว่าลี่หลัวมารดาต้วนหลิงเทียนเอ็นดูทั้งคู่ อีกทั้งนางเองก็ใจอ่อนเมื่อเห็นรักมั่นของเซี่ยวหลันกับปี้เหยาที่มีต่อต้วนหลิงเทียนจึงไม่คิดคัดค้านอะไร เจ้าพูดอะไรข้าไม่ได้คิดแบบนั้น ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวไปมากล่าวปฏิเสธออกไปทันทีก่อนที่จะกอดลี่เฟยเอาไว้แนบแน่นกันที่ลี่เฟยเปิดใจกล่าวออกด้วยความเข้าใจแบบนี้ทำให้ใจเขาแทบละลายลงตรงนี้แล้ว เขาต้วนหลิงเทียนกลับได้พบภรรยาอันประเสริฐเช่นนี้ในชีวิต นับเป็นพรจากฟ้าแล้วจริงๆ ตอนพวกนางมีใจให้ข้า พวกนางยังเป็นแค่ดารุณีน้อยเท่านั้นแถมนี่มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วพวกนางอาจไม่ได้มีใจให้ข้าเหมือนกันก่อนแล้วก็ได้ ต้วนหลิงเทียนกล่าว ต้วนหลิงเทียนไม่อาจสังเกตเห็นได้เลยว่าในขณะที่เขากล่าวคำนี้ออกมาลี่เฟยที่อิงซบเขาอยู่ได้เผยรอยยิ้มเจือนๆออกมา นั่นเพราะนางรู้ดีแก่ใจว่าแม้จะผ่านไป20 กว่าปีหากแต่ใจปี้เหยากับเซี่ยวหลันล้วนไม่เคยแปรเปลี่ยนพวกนางยังคงปักใจอยู่กับบุรุษของนางตลอดเวลา แน่นอนว่าแม้นางจะรู้ดีถึงเรื่องนี้แต่ก็ไม่คิดบอกต้วนหลิงเทียน หลังจากวันนี้ไปต้วนหลิงเทียนก็ไม่คิดออกไปไหนเพียงอยากอาศัยอยู่ในบ้านกับลี่เฟยและลูกน้อยดูแลเอาใจใส่ทั้งคู่อย่างดี นั่นเพราะอีกไม่นานเขาเองก็ต้องออกจากภูมิภาคเบื้องล่างไปยังภูมิภาคเบื้องบนแล้ว เช่นนั้นเขาจึงทนุถนอมและหวงแหนช่วงเวลานี้นักด้วยไม่ทราบอีกนานเท่าไหร่หลังจากออกไปแล้วถึงจะได้เห็นหน้าลูกเมียอีกครั้ง หลังจากผ่านไป 2-3 วันหลงหยวนก็มาหาต้วนหลิงเทียนถึงประตูหน้าบ้านนายน้อยท่านเจ้าตำหนักให้ข้ามาเชิญท่านแม่นางเซี่ยวหลันกับแม่นางปี้เหยากลับมาแล้ว หลงหยวนกล่าวจุดประสงค์การมาก่อนค่อยกล่าวเพิ่มเติม ที่ต้องมาก็มาแล้ว ต้วนหลิงเทียนได้ฟังก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆเฮือกหนึ่งพยักหน้ากล่าวออกอาวุโสหลงรอสักครู่ หลังจากกล่าวบอกลี่เฟยทั้งลูบหัวต้วนเนียนเทียนต้วนหลิงเทียนก็ออกจากบ้านเหินร่างติดตามหลงหยวนไปยังโถงหลักของบิดาก่อนจะเลยไปยังพื้นที่ส่วนหนึ่งของตำหนักที่มารดาปลูกบ้านอาศัยอยู่ ระหว่างทางแม้ต้วนหลิงเทียนจะมีการเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ก่อนแล้วแต่ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี หลังจากนั้นในที่สุดเขาก็ได้เห็นเซี่ยวหลันกับปี้เหยา ถึงแม้จะรู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อมเผชิญหน้าสักเท่าไหร่แต่ต้วนหลิงเทียนก็รู้ดีว่าอย่างไรก็หนีไม่พ้นอีกทั้งไม่สมควรหนีบางเรื่องจำต้องเผชิญหน้ากับมัน ท่านพ่อท่านแม่ หลังจากกล่าวทักต้วนรูเฟิงกับลี่หลัวต้วนหลิงเทียนก็เบนสายตาไปมองร่างสตรีทั้งสองข้างๆลี่หลัว สตรีทั้งสองนับว่ามีรูปโฉมงามพิลาสล้ำทั้งคู่มีพวกนางนั่งอยู่ทิวทัศน์แวดล้อมโดยรอบคล้ายจะหมองลงหลายส่วน ต้วนหลิงเทียนย่อมจดจำได้ทันทีว่าสตรีทั้งสองก็คือเซี่ยวหลันกับองค์หญิงปี้เหยา ถึงแม้จะผ่านไปหลายปีแต่ต้วนหลิงเทียนก็จดจำพวกนางได้ทันที เทียบกับในอดีตแล้วรูปร่างหน้าตาของพวกนางย่อมเปลี่ยนแปลงไปบ้าง หากแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากมายอะไรมีเพียงความสดใสไม่ประสาของดารุณีน้อยในวันๆที่จืดจางหายไป ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนมองเซี่ยวหลันกับปี้เหยาทั้งคู่ก็มองต้วนหลิงเทียนด้วยเช่นกัน ต้วนหลิงเทียน เซี่ยวหลันกับองค์หญิงปี้เหยาแรกเห็นต้วนหลิงเทียนก็เหม่อมองตาค้างไปพักหนึ่งพอรู้สึกตัวว่าเสียกิริยาก็รีบก้มหน้าลงเล็กน้อยแก้มชมพูของพวกนางเริ่มขึ้นสีระเรื่อด้วยความขวยเขิน แม้ว่าจะเนิ่นนานแล้วหลังจากที่ได้เห็นต้วนหลิงเทียนครั้งสุดท้าย อย่างไรก็ตามความรู้สึกในใจของพวกนางยังสดใหม่แจ่มชัดราวกับเพิ่งจากลากันไปเมื่อวาน นั่นเพราะตั้งแต่ที่พวกนางมาถึงตำหนักเมคาครามพวกนางก็มุ่งเน้นไปที่การบ่มเพาะพลังเมื่อออกจากการกักตัวฝึกฝนก็มาดูแลลี่หลัวแทบไม่ได้คำนึงถึงวันเวลาแต่อย่างไร ใจที่พวกนางมีให้ต้วนหลิงเทียนจึงยังคงเดิมไม่ได้แปรเปลี่ยนไป เฮ้อที่จะเกิดอย่างไรก็ต้องเกิดจริงๆต้วนหลิงเทียนย่อมบอกได้ทันทีจากทีท่าเขินอายของสตรีทั้งสองว่าพวกนางยังมีใจให้เขาอยู่หรือไม่ อาการนี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาอยากจะเห็น อย่างไรก็ตามแม้ไม่ต้องการยอมรับแต่ก็จำต้องยอมรับหลังพบว่าเซี่ยวหลันกับปี้เหยายังมีใจให้เขาต้วนหลิงเทียนไม่ได้ผิดหวังอะไรกลับภาคภูมิใจในตัวเองเสียอีก หลังจากทั้งหมดแล้วนี่ก็คือผลพวงของความหล่อและเสน่ห์เขาอย่างไรเล่าในฐานะผู้ชายจะไม่ให้กระหยิ่มยิ้มย่องในใจได้อย่างไรแม้จะรู้สึกว่ามันไร้สาระก็ตามที ไม่พบกันเสียนาน ต้วนหลิงเทียนมองกล่าวกับสตรีทั้งสองด้วยรอยยิ้ม ต่างจากต้วนหลิงเทียนที่ยังมีท่าทางสงบสตรีทั้งสองที่ถูกต้วนหลิงเทียนถามด้วยรอยยิ้มกับรู้สึกปั่นป่วนอยู่บ้างยังไม่รู้จะกล่าวตอบอย่างไรพากันพูดไม่ออกไปพักหนึ่ง ท่านพ่อท่านแม่ข้าอยากคุยกับพวกนางเป็นการส่วนตัว เมื่อเห็นทีท่าอึกอักของสตรีทั้งสองต้วนหลิงเทียนพลันหันไปมองต้วนหรูเฟิงและลี่หลัวค่อยกล่าว เทียนเอ๋อเจ้าอย่าได้รังแกหลันเอ้อกับเหยาเอ้อเด็ดขาดหาไม่แล้วอย่าได้หาว่ามารดาผู้นี้ใจร้าย ลี่หลัวกล่าวออกด้วยเสียงดังฟังชัดยังไม่วายกล่าวกำชับตักเตือน เอาล่ะพวกเจ้าคุยกันไปเถอะ ต่างจากเสียงเตือนด้วยความดุดันของลี่หลัวแล้ว เสียงต้วนหรูเฟิงแลดูสบายๆกว่ากันมาก ครู่ต่อมาต้วนหรูเฟิงกับลี่หลัวก็จากไปคงเหลือเพียง3คนนั่นก็คือต้วนหลิงเทียนเซี่ยวหลันและปี้เหยา หลังต้วนหรูเฟิงกับลี่หลัวจากไปไม่เพียงแต่ทั้งคู่จะไม่ผ่อนคลายกล่าวคำได้แต่ยังแลดูกดดันทั้งเคร่งเครียดกว่าเดิมเสียอีก ความรู้สึกที่พวกเจ้ามีให้ข้าข้าเข้าใจดี เมื่อเห็นสตรีทั้งสองพูดไม่ออกต้วนหลิงเทียนมีแต่จะกล่าวออกมาก่อนเท่านั้น และจังหวะนี้สตรีทั้งสองอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกระวนกระวายในใจอยู่บ้าง เดาว่าพวกเจ้าก็คงรู้แล้วว่าเป็นไปไม่ได้ที่ข้าจะยอมรับพวกเจ้าได้ในทันทีและตัวข้าเองก็กำลังจะไปภูมิภาคเบื้องบนในอีกไม่ช้า แถมพวกเจ้าเองก็คงรับรู้เรื่องที่คู่หมั้นของข้าเคอเอ๋อได้ถูกลัทธิบูชาไฟพาตัวไปแล้วใช่หรือไม่ ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกอย่างตรงไปตรงมาจนกว่าเคอเอ๋อจะถูกข้าช่วยกลับมาข้าไม่อาจรับสตรีคนใดได้เพราะนั่นจะเป็นการไม่ให้เกียรตินางและไม่เคารพพวกเจ้าหากข้าเป็นบุรุษเช่นนั้นจริงๆพวกเจ้าคงมีแต่จะรังเกียจข้าเท่านั้น เซี่ยวหลันกับปี้เหยาพยักหน้ารับเมื่อได้ยินคำของต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนกล่าวเรื่องนี้ออกมาพวกนางก็ไม่ได้แปลกใจอะไร นอกจากนี้พวกนางก็รู้จักต้วนหลิงเทียนดียังรู้ว่าหากต้วนหลิงเทียนยังช่วยเหลือเคอเอ๋อไม่ได้คงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีกระจิตกระใจมาสนใจพวกนางนับประสาอะไรกับรับรัก อย่างที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวไว้หากในสถานการณ์นี้ถ้าต้วนหลิงเทียนยังมีใจมายอมรับพวกนางไม่เพียงแต่พวกนางจะดูถูกเขาเท่านั้นยังรู้สึกว่าเขาช่างเป็นบุรุษที่ไร้ความรับผิดชอบอีกด้วยคงเสียทีที่หลงรักมาเนิ่นนาน นอกจากนี้ข้ายังมีสตรีที่ข้ารักอยู่อีกคน ต้วนหลิงเทียนที่คิดถึงเฟิ่งเทียนหวู่พลันกล่าวออกมา เป็นเทียนหวู่ใช่หรือไม่ เซี่ยวหลันกล่าวถาม หือเจ้ารู้จักเทียนหวู่ด้วยเหรอ ต้วนหลิงเทียนอึ้ง พวกเรามักได้ยินพี่หญิงลี่เฟยกล่าวถึงเทียนหวู่ พวกเรายังรู้ด้วยว่าเพื่อเจ้าแล้วเทียนหวู่ยินดีสละได้กระทั่งชีวิต ปี้เหยากล่าว ไม่ว่าจะเป็นเซี่ยวหลันหรือปี้เหยาพอได้รับทราบเรื่องราวของเฟิ่งเทียนหวู่พวกนางอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉาเฟิ่งเทียนหวู่จับใจ เพียงเพราะการกระทำของนาง ทำให้ลี่เฟยกับเคอเอ๋ยอมรับกระทั่งยังเข้าไปอยู่ในใจต้วนหลิงเทียนได้สำเร็จ กล่าวกันไปแล้วต้วนหลิงเทียนรู้จักเฟิ่งเทียนหวู่หลังพวกนางด้วยซ้ำแต่แน่นอนว่าพวกนางยังรู้สึกชื่นชมนับถือเฟิ่งเทียนหวู่นักเพราะนั่นคือสตรีที่ยึดมั่นในรักโดยแท้กระทั่งเพื่อคนที่ชอบแล้วสามารถสละได้กระทั่งชีวิต เรื่องนี้ไม่ใช่อะไรที่ใครก็ทำได้ เป็นเช่นนั้นจริงๆต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับก่อนที่สายตาจะกลายเป็นเลื่อนลอยความคิดเริ่มปลิวย้อนไปในวันวาน เทียนหวู่ตอนนี้เจ้าอยู่ที่ไหนสบายดีหรือไม่ เมื่อคิดถึงคืนวันที่ใช้ร่วมกับเฟิ่งเทียนหวู่ต้วนหลิงเทียนยิ่งเป็นกังวลถึงนางเพราะตอนนี้เขาไม่ทราบจริงๆว่าเฟิ่งเทียนหวู่ไปอยู่ที่ไหนแล้ว อย่างไรก็ตามต้วนหลิงเทียนรีบดึงสติกลับมาในเวลาอันสั้น เพราะรู้ว่าเซี่ยวหลันกับปี้เหยายังมองอยู่ ข้าไม่ใช่แค่ต้องช่วยเคอเอข้ายังต้องตามหาเทียนหวู่ด้วยข้าไม่อาจมีความสัมพันธ์กับสตรีอื่นใดได้อีกจนกว่าจะพบพวกนาง กระทั่งเมื่อพบพวกนางแล้วข้าก็ยังมิอาจยอมรับพวกเจ้าได้ตามใจ ข้ายังต้องกล่าวถามความเห็นของพวกนางอีกด้วยว่าจะยอมรับพวกเจ้าหรือไม่ ต้วนหลิงเทียนกล่าวสืบต่อวาจาประโยคหลังนี้ยามกล่าวเขาก็ไม่กล้าแม้แต่จะสบตากับพวกนาง เซี่ยวหลันกับปี้เหยาพอได้ยินคำตอบแล้วต่างหันมองหน้าสบตากันทันใดต่างเห็นความขื่นขมในแววตาของอีกฝ่ายทว่าพวกนางก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกมา นี่เป็นทางที่พวกนางเลือกแล้ว พวกนางไม่เสียใจ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือในกาลก่อนต้วนหลิงเทียนยังคงเป็นบุรุษคนเดียวที่ได้ใจของพวกนางไป หากมิได้เคียงคู่ชายในดวงใจพวกนางไม่คิดแต่งงาน ไม่มีเขาไม่สู้อยู่คนเดียวประเสริฐกว่า ข้ายังมีเรื่องที่ต้องไปจัดการลาแล้ว ต้วนหลิงเทียนรู้ดีว่าคำพูดนี้ของเขามันแรงนักและเมื่อสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เริ่มตึงเครียดอึมครึมเขาก็ได้แต่หาข้ออ้างจากไป ขณะเดียวกันในใจก็เริ่มรู้สึกผิดขึ้นมาเขารู้สึกผิดต่อเซี่ยวหลันกับปี้เหยานัก เขาไม่ได้อยากให้เรื่องมันเป็นแบบนี้เลย แต่นอกจากทำแบบนี้เขาก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว เบื้องหน้าก็น้ำใจเบื้องหลังก็ไมตรีอึดอัดนัก หากข้ามีโชคชะตากับพวกเจ้ากระทั่งวันหนึ่งพวกเราได้อยู่ด้วยกันจริงๆข้าจะชดเชยให้พวกเจ้าอย่างดี หลังจากมาแล้วต้วนหลิงเทียนได้แต่กล่าวรำพึงออกมาเสียงอ่อน หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมาต้วนหลิงเทียนก็ใช้เวลาอยู่กับลูกน้อยและลี่เฟย จนกระทั่งมีคนมาท้าทายเขา นายน้อยข้าผู้น้อยได้ยินมาว่าท่านสามารถเอาชนะมังกรเทพยดาสีทองห้ากรงเล็บตี้จิ๋วที่บรรลุถึงขอบเขตเซียนปฐพีขั้นต้นได้ทั้งที่พลังฝึกปรือของท่านเพียงอยู่ในขอบเขตเซียนมนุษย์ขั้นกลางข้าใคร่ขอคำชี้แนะจากนายน้อยสักครา มิทราบนายน้อยจักเมตตาสงเคราะห์ให้ข้าได้หรือไม่ ผู้ที่มาหาต้วนหลิงเทียนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นไปฟูฉางของหน่วยองครักษ์เกราะทมิฬถงจ้ง ถงจ้งคนนี้นอกจากเป็นไปฟูฉางขององครักษ์เกราะทมิฬแล้วยังเป็นศิษย์เอกของกู่มี่อีกด้วย นอกจากนั้นก่อนที่ต้วนหลิงเทียนจะเอาชนะตี้จิ๋วได้นามเซียนมนุษย์อันดับหนึ่งก็เป็นถงจ้งถือครองไว้ อย่างไรก็ตามการที่ต้วนหลิงเทียนสามารถเอาชนะตี้จิ๋วที่อยู่ในขอบเขตเซียนปฐพีขั้นต้นลงได้ทำให้นามเซียนมนุษย์อันดับหนึ่งเปลี่ยนมือในรอบหลายปีทันที นายกองถงท่านต้องการประลองชี้แนะกับข้าหรือ ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะอึ้งเมื่อได้ยินคำขอของถงจ้ง ในสายตาเขาแม้ถงจ้งจะแข็งแกร่งแต่ก็ยังมีพลังฝีมืออยู่ในขอบเขตเซียนมนุษย์ขั้นสูงสุดเท่านั้น บางทีถงจ้งอาจเอาชนะเซียนมนุษย์ขั้นสูงสุดในภูมิภาคเบื้องล่างกระทั่งเอาชนะยอดฝีมือเซียนมนุษย์ขั้นสูงสุดที่ไร้กาจที่สุดในเผ่าพันธุ์มังกรได้แต่ถ้าให้ถงจ้งไปปะทะกับขอบเขตเซียนปฐพีขั้นต้นทั่วไปก็ไม่อาจเอาชนะได้เลย ด้วยเหตุนี้ต้วนหลิงเทียนจึงคิดว่าถงจ้งไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาแม้แต่น้อย ข้าผู้น้อยรู้ตัวดีว่ามิใช่คู่มือนายน้อยยอย่างไรก็ตามพอข้าน้อยได้ฟังท่านอาจารย์กล่าวเล่าถึงความเกรียงไกรของนายน้อยว่าสามารถเอาชนะตี้จิ๋วได้อย่างไรข้าผู้น้อยจึงหวังว่าจะได้ประมือกับนายน้อยสักคราเพราะลำพังตัวข้ายากที่จะทะลวงขอบเขตเซียนปฐพีได้ หากได้ประมือกับนายน้อยมิแน่ว่าข้าอาจได้แรงบันดาลใจและเห็นหนทางกระทั่งสามารถทะลวงด่านได้สำเร็จ วาจาท้ายประโยคของถงจ้งก็ได้เฉลยออกมาหมดสิ้นว่าไฉนต้องการประลองชี้แนะกับต้วนหลิงเทียน มันคิดใช้แรงกดดันจากการประมือกับต้วนหลิงเทียนบุกฝ่าไปยังขอบเขตเซียนปฐพี ถึงแม้ว่าอาจจะทำไม่สำเร็จแต่พลาดเพราะลงมือทำไม่สำเร็จยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เอาล่ะ ในเมื่อนายกองถงตั้งใจเช่นนี้ข้าจะร่วมมือด้วย พอได้ยินว่าที่แท้เป็นเพราะเรื่องอะไรต้วนหลิงเทียนก็เห็นด้วยกับคำขอทันที สุดท้ายแล้วอีกฝ่ายก็ไม่ใช่คนนอกในเมื่อเขาสามารถช่วยเหลืออีกฝ่ายได้ไฉนจะต้องคิดเล็กคิดน้อยปฏิเสธเรื่องเพียงเท่านี้ของอีกฝ่าย ขอบพระคุณนายน้อยถงจ้งรู้สึกยินดีหนักหนาที่ต้วนหลิงเทียนเห็นด้วย เอาล่ะเจ้าเลือกสถานที่เถอะ ต้วนหลิงเทียนกล่าวบอกถงจ้ง ถงจ้งพยักหน้าก่อนที่จะเลือกประลองกับต้วนหลิงเทียนทางตอนเหนือของทะเลสาบผานหลงห่างจากตำหนักหลักไปราวๆ10 ลี้ ถึงแม้การสนทนานี้ของถงจ้งกับต้วนหลิงเทียนจะไม่ได้แพร่กระจายออกไปเป็นวงกว้าง แต่ด้วยในทะเลสาบผานหลงมีองครักษ์เกราะทมิฬลาดตระเวนตรวจตราความเรียบร้อยอยู่มากมายพอเห็นทั้งคู่เหินร่างมาแบบนี้ไหนเลยจะไม่บังเกิดความสนใจติดตามมาดูชมและไหนเลยจะไม่อยากแบ่งปันเรื่องสนุกสนานกับสหาย พลุสัญญาณเรียกระดมพลไม่ว่าจะกองหรือหมู่ต่างจุดดังปุ้งปั้งเหนือทะเลสาบองครักษ์เกราะทมิฬทั้งหลายก็เร่งรุดกันมาชมดูเป็นการใหญ่ เขาน่าหรือคือนายน้อยตำหนักเมคาครามของพวกเรา สายตาของผู้ที่เร่งรุดมาล้วนจับจ้องไปยังร่างต้วนหลิงเทียนตาเป็นมัน ท่ามกลางสายตาเหล่านี้มีทั้งประหลาดใจทั้งนับถือ ทั้งหวาดกลัว แม้ว่าต้วนหลิงเทียนจะอาศัยอยู่ในตำหนักเมคาครามมาพักหนึ่งแล้วทว่าด้วยความที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาจากตราผนึกมารเขาจึงไม่ได้แพร่งพรายฐานะออกไป อย่างไรก็ตามเมื่อต้วนหลิงเทียนเดินทางไปประลองตามสัญญา5 ปีที่เผ่าพันธุ์มังกรสุดท้ายเรื่องที่เขาถือครองตราผนึกมารและเป็นนายน้อยตำหนักเมคาครามก็แดงออกมาในที่สุด ทันใดนั้นทุกคนในตำหนักเมคาครามพลันตระหนักได้ทันทีว่า ที่แท้ตำหนักเมคาครามของพวกมันก็มีนายน้อยดำรงอยู่ด้วย ไม่เพียงเท่านั้นนายน้อยของพวกมันเรียกว่าสืบทอดความร้ายกาจของท่านเจ้าตำหนักผู้เกรียงไกรของพวกมันมาครบถ้วนอายุยังเยาว์แท้ๆหากแต่บรรลุถึงเซียนมนุษย์ขั้นกลางแล้ว นอกจากนั้นที่ทำให้พวกมันต้องตะลึงลานราวกับรู้สึกว่าฝันไปก็คือนายน้อยสามารถอาศัยพลังฝึกปรือเซียนมนุษย์ขั้นกลางถล่มสังหารตี้จิ๋วได้ กล่าวกันว่าตี้จิ๋วผู้นั้นได้บรรลุถึงเซียนปฐพีขั้นกลางแล้ว ผู้ฝึกตนขอบเขตเซียนมนุษย์ขั้นกลางสังหารมังกรเทพยดาสีทอง5กรงเล็บขอบเขตเซียนปฐพีขั้นต้นได้พวกมันไหนเลยจะเคยได้ยินเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อนี้มาก่อน อย่างไรก็ตามข่าวนี้มาจากเผ่าพันธุ์มังกรกระทั่งพระเอกยังเป็นนายน้อยของพวกมัน ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกมันจะตื่นตระหนกกันขนาดไหน เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องที่ใครก็ทำได้ นายน้อยของพวกเรากระทั่งตี้จิ๋วมังกรเทพยดาสีทองห้ากรงเล็บที่บรรลุถึงเซียนปฐพีขั้นต้นแล้วก็ยังสังหารได้ใต้เท้าไปฟูฉางท้าทายนายน้อยเช่นนี้มิใช่หาเรื่องงอเจ็บตัวหรือ นั่นน่ะสิหรือเพราะนำเซียนมนุษย์อันดับหนึ่งเปลี่ยนมือไปอยู่กับนายน้อยใต้เท้าถงเลยไม่ยอมรับ เจ้าว่าเหตุผลที่เกิดการประลองนี้จะใช่แบบนี้หรือไม่ เฮ้อหากใต้เท้าถงมาท้าทายนายน้อยเพราะเรื่องนี้ ก็นับว่าหาเรื่องอับอายแล้วจริงๆ ข้าไม่คิดไม่ฝันเลยจริงๆว่าตำหนักเมคาครามของพวกเรายังมีนายน้อยที่ไร้กาจปานปีศาจเช่นนี้อีกคนด้วยมีนายน้อยอยู่ตำหนักเมคาครามของพวกเราไหนเลยไม่รุ่งเรืองไปอีกหลายร้อยปีได้ เหล่าองครักษ์เกราะทมิฬที่มาชมดูเรื่องราวกระทั่งศิษย์ตำหนักเมคาครามที่บังเอิญทราบเรื่องราวจนติดสอยห้อยตามมาดูชมตาออกความเห็นกันระงม ทุกคนล้วนมั่นใจในตัวต้วนหลิงเทียนมากนัก สำหรับถงจ้งพวกมันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอับอายแทน ข้าได้ยินมาว่านายน้อยตำหนักเมคาครามของพวกเราก็คือชายหนุ่มนามต้วนหลิงเทียนที่โชคดีได้ตราผนึกมารไปครองผู้นั้น ตราผนึกมารนั่นดั่งเผือกร้อน ตอนนี้เรื่องราวเปิดเผยออกมาข้าเกรงว่าในอนาคตตำหนักเมคาครามของพวกเราอาจไม่ได้อยู่กันอย่างสงบสุข ใช่ต่อให้เป็นยอดฝีมือของภูมิภาคเบื้องบน ถ้ารู้ว่าตราผนึกมารอยู่ในตำหนักเมคาครามของพวกเราน่ากลัวว่าพวกมันต้องลงมือแน่เรื่องที่นายน้อยถือครองตราผนึกมารกล่าวไปมิใช่เรื่องดีสำหรับตำหนักเมคาครามเราเลยจริงๆหลายคนอดไม่ได้ที่จะเผยความกลัวออกมาเมื่อกล่าวถึงเรื่องนี้มีคนมากมายที่อยากให้ต้วนหลิงเทียนทิ้งตราผนึกมารนี้ไปเสีย เพราะทุกคนต่างรู้กันดีว่าตราผนึกมารก็คือ1ใน10ยอดศาสตราเซียนที่ติดอันดับในรายนามศาสตราเซียนผู้ยิ่งใหญ่พลังอำนาจสะกดปราบมารของมันมีอิทธิฤทธิ์ไร้กาจปานใด ด้วยเหตุนี้ทำให้หลายๆคนต่างจับจ้องมองมาด้วยความโลภกระทั่งยอดฝีมือภูมิภาคเบื้องบนก็ไม่อาจต้านทานความหอมหวานยวนยั่วนี้ได้ คนของตำหนักเมคาครามจึงอดไม่ได้ที่จะสัมผัสได้ถึงความตึงเครียดประการหนึ่งเสมือนอันตรายและเภทภัยมาจดจ่อรออยู่หน้าประตูบ้าน อย่างไรก็ตามทุกคนละความสนใจเรื่องนี้ไปอย่างรวดเร็วหันกลับมาสนใจคนสองคนที่ลอยร่างเผชิญหน้ากันเหนือทะเลสาบทันที เพราะตอนนี้ทั้งคู่เริ่มลงมือแล้ว ซูม เป็นถงจ้งไปฟูฉางแห่งหน่วยองครักษ์เกราะทมิฬที่ลงมือป้อนกระบวนท่าก่อนมันพุ่งร่างทะยานเข้าหาต้วนหลิงเทียนปานเส้นสายอัศนี ไม่ต้องกล่าวอื่นใดมาก เพียงอาศัยความเร็วที่ถงจ้งเผยออกนี้ก็ทำให้เซียนมนุษย์ขั้นสูงสุดทั้งแดนดินยิ้มแย่ๆออกมาแล้วเพราะนี่ไม่ใช่ความเร็วที่พวกมันจะทัดเทียมได้ สมแล้วที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นเซียนมนุษย์อันดับหนึ่งความเร็วระดับนี้ใต้ขอบเขตเซียนปฐพีคงยากจะมีใครตามทัน ได้เห็นความเร็วของถงจ้งต้วนหลิงเทียนนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกชื่นชมจากนั้นเขาก็เริ่มลงมืออย่างรวดเร็ว ปง มือขวาต้วนหลิงเทียนกำหมัดผนึกปราณสุริยันแรกกำเนิดขุมหนึ่งก่อนจะชกออกไปฉับไวปานอัศนีฟาดบังเกิดเป็นคลื่นพลังหมัดไร้สภาพพุ่งออกไปปานกระสุนปืนใหญ่ถงจ้งที่พุ่งทะยานเข้ามาไม่มีความคิดหลีกหลบมันเกรงพลังทั่วร่างผนึกแน่นลงหมัดก่อนที่จะชกสวนออกไปวัดพลังกันตรงๆเปรียงงง อย่างไรก็ตามแม้จะเร่งเร้าพลังออกมาสุดตัวแล้วทว่ายามเมื่อถงจ้งปะทะกับหมัดพลังไร้สภาพของต้วนหลิงเทียนไม่ว่าจะพลังหมัดที่แผ่พุ่งออกไปก่อนหรือหมัดที่ชกออกเต็มกำลังก็ถูกหมัดพลังของต้วนหลิงเทียนบดขยี้จนราบเป็นหน้ากลอง หลังถูกพลังหมัดประตูร่างถงจ้งก็สถานสั่นไหวโลหิตกระอักออกปากคำใหญ่คนยังกระเด็นปลิดปลิวไปราวลูกเกาทันพ้นคันศรหลายร้อยมีค่อยหยุดร่างลงได้ หมัดต่อหมัดปะทะกันเป็นถงจ้งแพ้พ่ายอนาถ แม้ถงจ้งจะยังเหลือเรี่ยวแรงต่อสู้แต่ในใจตอนนี้เสมือนหนทางเอาชนะได้มืดดับลงแล้ว หมัดเมื่อครู่มันกระทั่งพุ่งออกไปก่อนพลังทั้งสภาวะต่างเร่งเร้าถึงขีดสุดชกออกด้วยวรยุทธ์เซียนที่บรรลุขั้นตอนไร้ตำหนิใช้ออกด้วยเวทพลังเสริมอนุภานุภาพระดับกลางที่มียังไม่อาจเอาชัยหมัดที่ต้วนหลิงเทียนนึกจะต่อยก็ต่อยออกมาได้ถงจ้งทุ่มสุดตัวแล้ว ทว่าต่อหน้าต้วนหลิงเทียนพลังของถงจ้งไม่นับเป็นอะไรแม้ใจมันจะสู้ไม่ถอยพุ่งทะยานเข้ามาลงมืออีกครา แต่สุดท้ายต้วนหลิงเทียนก็อาศัยความเหนือชั้นกว่าอย่างทาบไม่ติดสยบถงจ้งลงอย่างราบคาบเพียงไม่ถึง10กระบวนท่าถงจ้งก็ถอดใจโดยสมบูรณ์ สุดท้ายแล้วความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนในตอนนี้ก็ไม่ใช่อะไรที่ต้วนหลิงเทียนเมื่อ3 เดือนก่อนจะเทียบได้ แค่กล่าวถึงปราณสุริยันแรกกำเนิดอย่างเดียวเมื่อด่านพลังเขาบรรลุถึงอริยเซียนขั้นสูงสุดมันก็มีพลังเทียบได้กับเซียนมนุษย์ขั้นสูงสุด เมื่อรวมกับความแข็งแกร่งของร่างกายต้วนหลิงเทียนไม่ต้องใช้ร่างนักรบมังกรอาศัยเพียงพลังดิบเถื่อนจากกายเนื้อที่แข็งแกร่งเหนือกว่ามังกรเทพยดาหกกรงเล็บถงจ้งก็ไม่มีอะไรจะสู้ นี่เขายังไม่ได้ใช้เวทพลังอะไรด้วยซ้ำ หากใช้ออกด้วยเวทพลังเกรงว่าหมัดเดียวก็สยบถงจ้งได้ง่ายๆในขณะเดียวกันกับที่ต้วนหลิงเทียนเอาชนะถงจ้งนั้นเอง ณเมืองชายแดนขนาดกลางที่ตั้งอยู่ทางสุดขอบทิศตะวันออกของภูมิภาคเบื้องล่างดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าในเหลาอาหารแห่งหนึ่งข่าวคราวของตราผนึกมารก็แพร่กระจายมาถึงที่นี่แล้ว นายน้อยตำหนักเมคาครามต้นหลิงเทียนงั้นหรือข้าเฝ้ารอมาหลายปี ในที่สุดก็ได้เบาะแสเสียที ดูเหมือนการเดินทางมายังภูมิภาคเบื้องล่างของข้าครั้งนี้ไม่เสียเปล่าแล้ว โต๊ะที่นั่งบริเวณมุมหนึ่งของเหลาชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีเทาค่อยๆลุกขึ้นยืน ชายวัยกลางคนผู้นี้ลูกตาทั้งสองเผยประกายมากเล่และดูก็รู้ว่าไม่ใช่ตัวดีอันใด ครู่ต่อมาก็ไม่มีใครเห็นว่ามันหายตัวไปไหนอยู่ดีๆร่างมันก็อันตรธานหายไปจากเหลาอาหารราวกับวุบหายไปในอากาศว่างเปล่าแต่ต้นจนจบไม่มีใครทันสังเกตสักคน ขณะเดียวกันเหนือน่านฟ้าสุดขอบตะวันออกของภูมิภาคเบื้องล่างก็คล้ายปรากฏลูกไฟพุ่งวาบตัดฟ้ามุ่งหน้าไปยังทิศทางที่ตั้งตำหนักเมคาครามด้วยความเร็วอัศจรรย์